กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ สามสิบสี่ วันที่ สาม มิถุนายน สองห้าหกแปด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิตังปรินิพพุโต คุเนหิทละมโนทานิปารมีหิจทิสติ ยาวะชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจรามิโสตินา สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตลคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตเตจันตลิเขวิมาเนทิเประเถจคาเมตาลุวนาคาหเนขวัตุมิเขเตภุมาจยันตุเทวาชลตระวิสเมยคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา สี่บทสวดปุพพาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติรัตน มานคาถา ปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีรทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังนะตนัตตยะวหังสมาสริ ตะวัตถุวิเศสภูตังอัญโยยายุตตะคุณโยคะวะสัพพวตังอสุมิจตัมหิปิตเถวะยถาติทันเต เอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจจิเรจปาตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุตสัทถังวิญญูหิปันทิตะชะเนหิวินวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปลพนิยังเกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตัง มะนะสิสุทธัปปสาทฐานัง ปุญญธิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสสยถัง สมากิเลสมะระโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวนิยัง ปาเนหิจปิสรณังคมณียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตา ตถานุปาลิจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุ โยเจทะธรรมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจะยายะอะยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปัสสาทกาโล แปดนมการสิทธิคถาโยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มาลสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกสะนาสัญจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมัตถรสะธารีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหัปปทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกสะปาภูปกิเลสะเชตาสัตโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาขาตะธัมมังวุชิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมสีรัตถิทิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุเก้าบทสวดนโมการอัตถกถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยรัตสสะรัตนตยสสะสาธุกังนะโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตถุตยสสะปินะโมกรัปปภาเวนะวิคัจฉตุอุปัตถวานะโมกลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาสิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมติหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปตาโหนติภควันตังสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนาสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตติหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปตาโหนติภควันตังสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกโมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาปัสสยามาติอัตโขตาเทวตาสยตปินามะพระวาปุริโสสมัญชิตังวาปะหังปสาริยะปสาริตังวาปะหังสมินเชยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควตังภิวาเทตวาเอกมตังอทังสุเอกมตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมหาสมโยปวรสมิงเทวกยาสมาคตาอคตมะอิมังธรรมสมยัง ทักขิตาเจวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตัตตะภิกขโวสมาสหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวนิตานิคเหตวาอินทิยานิรคันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทขีรังโอหจมาเมชา เตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังเสนังคตาเสนเตคมิสติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปหิตาโหนติตถาคตังสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงวิตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปหิตาอเหสุงเสยตถปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปหิตาภวิสันติเสยตถปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโลถภาสิสามีติเอวปเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควายตถโวจะ สิโลกะมนุกสามิยตภุมาตทัสสิตาเยสิตาขิริคัพพลังปหิตตสมาหิตาพุทุสิหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตนมัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิรวัฏเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสนิรเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปะมะกะโลสุตวาพุทธสัสสนังเตสังปตุระหุยานังอมุสนัทสนังอเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสนามัทธสุงอเปเกนันตะมัทธคุงติสาสภาพุตาอหุงตัญจสพังอภิญญายะวะคิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสนิรเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิระหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยคาภุมังกปินวัตวาอิทิมโตชุติมโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังชัสสะหัสสาเหมาวตายคานาตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายคานาตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรัสสหัสสายขานาตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสัตตายขานาตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคหิโกวิปุลสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทตระโทปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหุวิทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุพัฒนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหุวิทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนัสสมิติงวนังปัจฉิมันจังทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะพะหูทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนัสสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยะคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะพะหูทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนัสสมิติงวนังปุริมัทิสังทัตตระโททักขิเนนาวิรุณหโกปชิเมนาวิรูปโคกุเวโรตรังทิสังจตารุเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธรมนาอัทังสุวเนกปินวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาคูวัญชนิกาสถามายากุเตนทุเวเตทุวิภูจาวิพุตโตสหะจันทโนกามเสโตจักินุคันทุนิคันทุจะปนาโทปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิเจตาเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโป อาคูปจสิโขเจวะติมพลูสุยวัชสาเอเตจัญเยจะราชโนคันธปาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังเสมติงวนางอาถาคูนาภาษานาคาเวสลาสหตัชกากัมพารสตลาอาคูปายคาสหยาติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสาหรันติทิพังทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสเตวนมัชชปตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคะราชานามาสิสุปนาโตเขมมะกสีพุทโธสันหหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปันนาสรมกังสุพุทธังชิตาวชิระหเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปาจิติสุจิติจาปหาราทุนมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนังระหุปทมุปาคมุงสมโยธนิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสโมจะยสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหริจะอสมาจทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานัคตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวสวุเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชรมขีสิขาริวะอริตกาจะโรชจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวานิสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตมาหิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวายิจิโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังสุกากลุมหาอรุณาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคหาปโมกขาอคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตตทากายาสพเพนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตตกาจายสัสสิโนสัมพิตการามสิตาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตตทากายาสพเพนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสพเพนะตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหะภวุฒชาติมัคคีรังโอคตินามานาสวังสเขโมคตลังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะพุตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสภคัสสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหาพมาพิตินตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปเจกวัสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสิเตเทวสพมมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคันหสะพันตถาราเคนะปัทมตุโวสมันตาปริวาเรธรรมมุมุจิตโกยินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปณินาตนะมหาจัสรังกตวานเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนายโตสมิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะววะคิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสนิรเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอัตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตะราเคหิปกะมุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะภูชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสะปาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปริทิจะเอตมังคลมุตตมังพหุสัจจัญจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธทารสะสังคโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจัสสตาสัมมนานันจะทัสสนังกาลินะธัมมสากัจฉาเอตมังคลมุตตมังตโพจะพัมมจริยัญจะอริยสัจจานทัสสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตมังคลมุตตมังพุทธสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติหะโสกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานะสัพพัทธมปราชิตาสัพพัทธโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกิญจิ วิตตัง อิทัง วา หุรัง วา สักเขสุ วา ยัง รัตนัง ปณีตัง นะโต นะโน สะมัง อัตถิ ตถาคะเตนะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขะยัง วิราคัง อมตัง ปณีตัง ยะทัชฌคา สักยมุนี สมาหิโต นะเตนะธัมเมนะ สมัตถิกิญจิ อิทัมปิธัมเม รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปริวัณณยี สุจิง สมาธิมานันตะริกัญญะมาหุ สมาธินาเตนะ สโมนะวิชชติ อิทัมปิธัมเม รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เยปุคคะลาอัฏฐสัตตัง ปสัฏฐา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหนติ เตทักขิเนยา สุขตัสสะ สาวกา เอเตสุทินนานิ มหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะ รัฏฐามุทานิพุติงพุญชมานา อิทัมปิสังเครัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณังปุราณังนะวังนัตถิสัมภวัง วิรัต จิตตายะติเกภวัสมิง เตขีนะพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติทีรายถาจัมปทีโป อิทัมปิสังเครัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหเวชิตังสโยยาจายังอิตราปชา อัตตทันตัสสะโพธัสสะนิจังสัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันธโพนะมโรสหพมุนา ชิตังอปะชิตังกะอิลาตถารูปสัจชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตะมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมปรายมา อิติกิรายมาปิตกสัมปทานีนะมาตกะเหตุมา นายะคะเหนะมา อาการะ ปริวิตเกนะมา ทิฏฐินิชานขันติยามา ภัพพรูปตายะมา สมโน โนคารุยะธาตุเมเหอัตนาวะอาชาเนยถะอิเมธรรมะอกุศลาอิเมธรรมะสังวชาอิเมธรรมาวิญญูกลหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตติอัตตุเมเหปชะเหยาทะยะธาตุเม ยะธาตุมเหอัตนาวาชเนยถะอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนาวชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสทาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัตตุเมเหอุปสัมปชะ วิหะเรยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปะมายุงชลูปนิตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมะระเนเปกขมาโน ปุญญานิกยิราธสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมัปปะมายังชลูปนิตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมะระเนเปกขมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปกโขโยทะกาเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะหุติยังชีวมโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมิโควิสุทธิยา สิบหก สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานเมเกทุติยังอหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวี ตังคันเหยะอปัณณกัง พะ หุงเวสรนังยันติปภาตะปัปพะตานิวนานิจะ อารามลุกขะเจตยานิมนุสสาพยตชิตา เนตังโขสรนังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสะ ทุกขสะมุปปาทัง ทุกขสะจะอติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปสะมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตะนานวาคเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทติตามปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิลัง อสังกุปังตังวิธานมะนุภูหเย บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวด ภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิ ชรัง อนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิง อนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณัง อนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะ ปฏิสระโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวาปาปกังวา ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือ ว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหัง ปัญจเวขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขะ ภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังปัทมิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทานินะภวันตุปูชิตาโสติงกโลนเตทะวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวา สังเสทชตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสากโลนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัตตายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวด สัพพปฏิทานคาถา ปุญญสิทานิกตสะ ยานัญญานิกตานิเม เตสัจจภคิโนโหนตุ สัตตานันตปมานกา เยปิตาคุณวันตาจะ ไมหังปาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจายะทิฏฐา วา อัญเยมัชฌตเวริโน สัตตาติฏฐันติโลกัสมิง เตภุมาจตุโยนิกา ปัจเจกจะตุโวกาลา สังสารันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินานะปุญญานัง อนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหตุ อวิราสุขชีวิโน เขมปะทัญจะปะโพนตุ เตสัสสะสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลที่ทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ